Samsung Galaxy S ยี่สิบ F E กับราคาค่าตัวมือสองที่ประมาณ สี่พันห้าร้อย บาท ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้การใช้งานจะเป็นอย่างไรบ้าง คลิปนี้มีคำตอบให้เพื่อนๆครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับ noomhaha2 Channel นะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาผมขอขึ้นสเปคไว้ด้านข้างพร้อมสรุปจุดเด่นของ Galaxy S ยี่สิบ F E เครื่องนี้ให้เพื่อนๆฟังกันละกันนะครับ เมื่อเทียบกับราคามือสองปัจจุบันที่ สี่พันห้าร้อย บาทบวกลบแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่ายังคุ้มค่าอยู่นะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็น ห้าจี นะครับ ชิปเซ็ตที่ใช้นี่เป็น Snapdragon แปดหกห้า นะ ซึ่งถือว่าแรงอยู่นะครับในปัจจุบันนี้เล่นเกมกราฟิกสูงๆได้แบบสบายๆเลยนะครับ และที่สำคัญคือตัวนี้ถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค หกสิบ เอฟ พี เอส ได้ทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังเลยนะครับ ซึ่งราคาต่ำกว่า หมื่นห้าพัน ในสมัยนี้เนี่ยน้อยตัวนะครับที่จะทำแบบนี้ได้ ในส่วนของข้อพิจารณาเลยก็คือน้องเนี่ยตันที่ Android สิบสาม เท่านั้นนะครับ ไม่ได้ไปต่อแล้ว แต่ก็ยังสามารถใช้ได้ทุกแอป แล้วก็ทุกธนาคารอยู่นั่นเองนะครับ ส่วนใครฟังแล้วสนใจนะครับ อยากได้อยากเป็นเจ้าของน้อง ผมบอกราคาตั้งแต่ต้นคลิปเลยก็แล้วกันนะครับ ผมขายเพียง สามพันสามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น แต่ว่าน้องมีตำหนิอยู่นะ โดยตำหนิที่ว่านี่ก็คืออาการจอเบิร์นตรงแถบเมนูแจ้งเตือนด้านบนนี่นะครับ เพื่อนๆคงจะเห็นแล้วเนาะ อาจจะต้องเปิดโหมดมืดช่วยเอานะ ก็ขอคนไม่ซีเรียสรับน้องได้ก็ทักมาแล้วกันนะครับ และนี่คือสภาพของน้องครับ รอบๆก็มีรอยเคสกัดบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าฝาหลังนี้อาจจะมีเคสกัดเยอะนิดนึงเนอะ ได้ไปก็ใส่เคสช่วยน้องกันละกันนะครับ ส่วนใครที่พลาดเครื่องนี้ไปนะครับ และอยากได้โทรศัพท์ดีๆ ราคาถูกๆ ก็แนะนำเป็นของพี่วัชระยิ้มดีคนนี้เลยนะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ Facebook แกไว้ให้ด้านล่างนะครับ บอกเลยว่าหลายๆตัวนี้ราคาถูกกว่าในท้องตลาดมากเลยนะครับ ก็ซื้อจริงส่งจริงนะครับ เครื่องในคลิปนี้ก็ของแกนะครับ อ่ะ ตอนนี้ไม่รอช้าไปดูรีวิวเต็มกันเลยครับ ในส่วนของการใช้งานทั่วๆไปนะครับ ก็คือตามสไตล์ของ Samsung เลยนะ ตัวนี้เป็น Android สิบสาม นะครับ One ยู ไอ เป็นแบบ ห้าจุดหนึ่ง นะ ปัดซ้ายปัดขวานี่คือแบบลื่นๆเลยนะครับ อัตรา refresh ของหน้าจอตัวนี้ครับ เป็น Full เอช ดี หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะ นะครับ ตัวแถบเมนูด้านข้างนี่ก็มีมาให้นะ ปัดขึ้นเนี่ยก็จะเป็นตัวแอปพลิเคชันต่างๆที่อยู่ในเครื่องนะครับ ส่วนปัดลงก็จะเป็นแจ้งเตือนใช้งานง่ายๆอย่างนี้เนาะ ว่าแล้วก็มา test โซเชียลสักนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็เป็นลำโพงคู่ Dolby Atmos นะครับ และก็ค่อนข้างที่จะดังเลยนะ มาดูในส่วนของการ test เกมกันบ้างนะครับ เป็นเกมเดินนะ Asphalt Alpha นั่นเองนะครับ ผมเนี่ยปรับกราฟิกสูงเลยนะ จริงๆอ่ะเขาก็เซตมาเป็นกราฟิกสูงอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าชิปเซต Snapdragon ที่ใช้เนี่ยเป็นแบบ แปดหกห้า นะ ซึ่งถือว่าแรงพอสมควรเลยนะครับ เกมกราฟิกสูงๆ อย่างเช่น Genshin Impact เนี่ยปรับกลาง หกสิบ เอฟ พี เอส เล่นได้ลื่นๆเลยนะ ใครที่กำลังหามือถือเล่นเกมอยู่ตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเลยนะครับเพื่อนๆ อาร์ โอ วี Free Fire พับ จี อะไรแบบนี้เนี่ยคือปล่อยผ่านได้เลยนะ เล่นกันแบบลื่นๆเลยนะ จอ Full เอช ดี หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ของ Samsung เนี่ยสีสันสดใสใช้ได้เลยนะ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่าเป็นลำโพงคู่เนาะ จะเป็นเกมแนว เอฟ พี เอส เนี่ยก็เล่นแบบฟินๆอยู่แล้วนะคะ เป็นไงลื่นไหม แล้วก็ขนาดจังหวะเข้าชนก็ไม่ได้มีกระตุกแต่อย่างใดนะครับ ก็ซื้อไปเล่นเกมก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการ test เกม ถัดมามาดูในส่วนของกล้องถ่ายรูปกันบ้างนะครับ สเปคกล้องเนี่ยผมขึ้นไว้ด้านข้างนะ ก็มีมาให้ครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น portrait หน้าชัดหลังเบลอนะ หรือว่าจะเป็นภาพถ่ายปกตินะครับ กล้องหน้ากล้องหลังเนี่ยของ Samsung ที่ทำมาเนี่ยแทบไม่ต่างกันเลยนะครับ แล้วก็ตัวฟิลเตอร์เองจะอยู่ด้านบนทางนี้นะครับ สามารถใส่ได้ค่อนข้างเยอะเลยนะอ่าส่วนตัวช่วยต่างๆในการถ่ายวิดีโอเนี่ยค่อนข้างครบเลยนะ มีทั้งโปรถ่ายรูปไฟล์ RAW แล้วก็โปรวิดีโอนะครับ ในส่วนของการถ่ายวิดีโอนี่ต้องบอกว่าสุดจัดเลยนะครับ ถ้าไม่ใช่ค่าย Samsung นี่ทำไม่ได้แบบนี้นะ ใส่มาให้เต็มที่นะครับ เป็นแบบ โฟร์ เค หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับ ทั้งกล้องหลัง แล้วก็ตัวกล้องหน้าเลยนะ ซึ่งราคาต่ำกว่า หมื่นห้าพัน ในสมัยนี้กล้องหน้าถ่าย โฟร์ เค หกสิบ เอฟ พี เอส เนี่ยน้อยตัวเลยนะครับ สามารถนับตัวได้เลยนะ แล้วก็ตัวนี้นี่ก็ทำได้นั่นเองนะ นี่ก็เป็นจุดเด่นหลักๆของเรือธง Samsung นะครับ ที่ทำให้เป็นตัวเลือกหลักของมือสองที่จะนำมาใช้ถ่ายงานนั่นเองนะครับ ว่าแล้วไม่รอช้าไปดูตัวอย่างงานภาพและงานวิดีโอกันเลยครับ เริ่มจาก ultra wide นะครับ แล้วก็ไล่ไปที่ หนึ่ง เท่านะครับ จากนั้นจะเป็นเลนส์ telephoto แปดล้านพิกเซลแล้วนะครับ ก็แนะนำให้ควรซูมเกิน สาม เท่านะ เพราะว่าเขานั้นน่ะไม่ได้เหมาะสำหรับการซูมไกลนั่นเองนะครับ อ่ะ มาดูนอกอาคารอีกนิดนึงนะครับ ตอนนี้เป็น ultra wide นะครับ แล้วเราก็ไล่ไปที่ หนึ่ง เท่านะครับ ก็เก็บสีสันได้ค่อนข้างดีนะครับ สีเขียวของ Samsung นี่ค่อนข้างจะสวยเลยนะ อันนี้เป็นแบบ portrait แล้วนะครับละลายหลังได้ค่อนข้างดีเลยนะ หรือจะถ่าย close up ใกล้ๆเนี่ยกล้องหลักก็สวิตช์เลนส์ออกมาเนี่ยเบลอหลังได้สวยเป็นมิติแบบนี้เลยนะครับ และนี่ก็คือ close up ใกล้ๆอีกหนึ่งภาพนะครับ โอ้โห depth ด้านหลังนี่สวยมากเลยนะ และนี่เป็นโหมด portrait คูณ สาม ของเลนส์ telephoto แปดล้านพิกเซลนะครับ เพื่อนๆลองดูน้องผึ้งให้ดีๆนะ โอ้โห ตัดขอบได้ค่อนข้างเนียน แล้วก็มิติการเบลอภาพนี่สวยนะครับ ดูถูกไม่ได้จริงๆ ส่วนกล้องหน้า สามสิบสอง ล้านพิกเซลตัวนี้ก็ถ่ายปกติได้ดีนะครับ ทำ เอช ดี อาร์ ย้อนแสงก็ถือว่าใช้ได้นะ ในส่วนของโหมด Portrait เนี่ยก็ตัดขอบได้เนียนดูมีมิตินะครับ แล้วก็โหมด Portrait เองเนี่ยสามารถมาแก้ไขในแกลเลอรี่ด้านหลังนะครับ สามารถเปลี่ยนเบลอนะครับ ปรับจะให้เบลอน้อยเบลอมากนะครับ หรือจะใส่ฟิลเตอร์ต่างๆของมิติเบลอเนี่ยก็มีมาให้นะ ส่วนอันนี้เป็น Portrait วิดีโอนะครับ ใครที่ชอบใส่ฟิลเตอร์นะครับ แล้วก็ต้องการการกันสั่นพอ beauty ด้วยเนี่ย ก็แนะนำเป็น Full เอช ดี สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับเพื่อนๆ ก็จะสามารถถ่ายได้นะครับ แล้วก็ดูดีสวยๆ คือขาวกระจ่างขึ้นมาเลยนะเพื่อนๆนะ โหมดกันสั่นพิเศษนะครับ ของ Galaxy S ยี่สิบ FE นะ โอ้โห เดินถ่ายแบบนิ่งๆเลยนะ แล้วก็ Samsung เนี่ย คือเวลาถ่ายวิดีโอเนี่ยงานของเขาเนี่ยจะสามารถสลับกล้องได้นะครับ แบบนี้นะ นี่นะครับ เหมาะกับการถ่าย vlog มากเลยนะครับ อันนี้คือยืดสุดแขนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ งานวิดีโอแบบ โฟร์ เค นะครับ กล้องหลัง หกสิบ เอฟ พี เอส นะ จะสังเกตเห็นได้ว่าการกันสั่นนี้ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวลองดูกันเข้าโฟกัสดูนะ นี่นะครับโอ้โหถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะ แล้วก็อย่างที่เคยบอกไปหลายๆคลิปนะครับว่า Samsung เนี่ยสลับกล้องได้เลยนะ นี่นะครับก็คือทำ vlog ได้เลยนะถ่ายกล้องหน้ากล้องหลังเนี่ย แล้วการสั่นที่ทำไว้ดีเยี่ยมเลยนะเฮ้ยนี่ขนาด โฟร์ เค หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับผมไม่คิดว่ามันจะมีการสั่นที่ดีขนาดนี้นะเพื่อนๆ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิว Samsung Galaxy S ยี่สิบ FE นะ โดยรวมแล้วนะครับ งบประมาณ สี่พันห้าร้อย บาทเนี่ยถ้าหาสภาพสวยๆได้ก็ยังคุ้มค่าและน่าใช้อยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานภาพนิ่ง งานวิดีโอ ถ่ายฟีดเล่นโซเชียล หรือว่าเล่นเกมเนี่ย ก็ทำได้ดีคุ้มเกินค่าตัวไปมากแล้วนะครับ ใครที่อยากเป็นเจ้าของตัวนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะ น้องมีตำหนิอาการจอเบิร์น แถมไปดูแจ้งเตือนด้านบนนิดหนึ่งนะครับถ้าใครฟังแล้วรับน้องได้ไม่ซีเรียสก็เพียง สามพันสามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ทักไลน์ ไอ ดี ด้านล่างมาได้เลย ชอบมือถือมือสองราคาดีมีรีวิวคนขายแบบนี้ก็ฝากกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ และไว้เจอกันในตัวถัดไปนะครับเพื่อนๆ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ